ต่อมานะคะนักเรียนก็คือ คำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ คำคล้องจองสี่พยางค์ก็คือ คำสี่พยางค์ที่พยางค์หลังของคำแรกใช่ไหมคะ ไปสัมผัสกับพยางค์แรกของคำหลัง ครูมีทั้งหมดสามตัวอย่างนะคะ ก็คือ คนไทยใจดี มีน้ำใจมาก ยากจะลืมลงใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ก็คือคนไทยใจดี มีทั้งหมด สี่พยางค์ ดังนั้น พยางค์สุดท้ายคำว่าดีจึงไปสัมผัสกับคำว่ามีของตัวอย่างที่สองนั่นเองค่ะ มีน้ำใจมากก็คือ ตัวอย่างที่สอง คำว่ามากของตัวอย่างที่สองจึงจะไปสัมผัสกับ คำว่ายากของตัวอย่างที่สามนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า พยางค์หลังของคำแรกจะไปสัมผัสกับพยางค์แรกของคำหลังนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ คำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ มีทั้งหมดสามตัวอย่างนั่นเองนะคะ นักเรียนก็คือ สงกรานต์ปีนี้ มีความสนุก ทุกคนสุขใจ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นคำว่า นี้ ไปสัมผัสกับคำว่ามี ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่าสนุกหรือหนุก ไปสัมผัสกับคำว่าทุกข์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอในการสอน คำคล้องจองสามพยางค์และคำคล้องจองสี่พยางค์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอสวัสดีค่ะ